คำเตือน รายการนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงและความสนุก อาจมีถ้อยคำและวาจาที่ไม่สุภาพ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาเล่นเกมกันหน่อยกิจกรรมเกรียนๆของพวกเรานะ
นี่
วันนี้เรามีเกมอะไรมาร์ค
เป็น mini game ทั้ง3เกม
เป็นบทลงโทษที่แบบกูโคตรเกลียดที่สุดในชีวิตนี้
อย่าอ้วกอย่าอ้วกอ้วกกินใหม่เกินเกินเกิน
กูต้องมากินอะไรแบบนี้ด้วยวะ
ไป ไม่ตรงแล้วทันไม่ตรงมึงไม่
สวัสดีครับและนี่คือรายการ GREAN ALL DAY วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว หลังจากห่างหายกันไปนานนะ
ใช่กูไม่เคยเจอมึงหรอก
ทั้งที่อยู่ด้วยกันแท้ๆ
ไม่ชอบกลับห้องใช่ไหม
ไม่กลับไม่กลับ 5 วันน่ะไม่รู้ไปอยู่ไหนนะ
ไปอยู่ไหนวะ โอ้ย5 วันเลย
คงไปทำงานแหละ
มาเล่นเกมกันหน่อยกิจกรรมเกรียนๆของพวกเรานะ
นี่
วันนี้เรามีเกมอะไรมาร์ค
เป็น mini game ทั้ง3เกมเกมแรกจะเป็นแก้วช็อตมรณะ
อ่ะ
โอ
ชื่
้
อก็พิสดารแล้วเกมที่2จะเป็นทิชชู่สั่งตาย
โอ้
โหสั่งตายเลยเหรอ
ตายเลยเหรอ
ตายเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าเรียกตายไหม
คือเหมือนกับตายอ่ะ
เกมที่3จะเป็นเกมโบลิ่งสเก็ต
โบลิ่งสเก็ตไป อะไรนะ
อะไรของมึง
อะไรเนี่ยมึงขัดอะไรเนี่ย
รายละเอียดให้ลิฟเป็นคนพูด
3 เกมของเรานะครับ วันนี้เราก็จะทำการแข่งกันทั้งหมด 4 คน แต่ละเกมก็จะเก็บแต้มกันไปนะ ใครแต้มน้อยที่สุดเป็นบทลงโทษที่แบบกูโคตรเกลียดที่สุดในชีวิตนี้ ก็คือ ยังไม่บอกดีกว่า
ยังเดี๋ยวรอโดนลงโทษก่อนแล้วเดี๋ยวก็รู้
รอคนบทลงโทษของเราคืออะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราก่อนนะครับไปเจอกันไป
ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงเกมที่ 1 ของพวกเราเลยนะ ชื่อเกมว่า
แก้ว
แก้วช็อตมรณะ
อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ เขียวขจีสีสันสวยงามนะ
ไม่มีน้ำนะเอาตรงๆบอกว่าจะกินน้ำ
เนื้อล้วนๆ
มาร์กหน้าเลยปะ
ลองไหม
ลองกินไหมลองไหม <laughs> กติกาของเกมนี้ง่าย ๆ เลยคือ เอาแก้วมาเนี่ย ตั้งเนี้ย แล้วให้คว่ำลง ถ้าแก้วนี้คว่ำลงใช่ไหมเราสามารถเอาแก้วช็อตเนี่ยเลื่อนไปฝั่งตรงข้ามของเราได้แค่นั้นเองง่ายๆ
ไปเป็นเพดาน
ถ้าใครแพ้นะครับจะต้องโดน1ช็อตเต็มๆ เกมนี้นะจะหาผู้ชนะทั้งหมด 2 คน ซึ่งเป็นที่ 1 กับที่ 2 เท่านั้นนะครับ ก็จะแข่งรวมกันเลย 4 คน แล้วก็หาที่ 1 ก่อน แล้วหาผู้ตกรอบคือที่ 4 1 คน
ที่หนึ่งที่สี่
ใช่ที่ 1 กับที่ 4 ก่อน แล้วก็มาหาที่ 2 กับที่ 3 เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าพร้อมยังแบ่งเป็นคู่นะใครอยากคู่ใคร
เป็นคู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เอาหน่อยออกไหมขาวดำ
เอาออกดีกว่าไหม
มาโอนให้ออกมา1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
เอ้าก็ไอ้นี่บอกดำไม่ใช่เหรอ อันนี้ตรงข้ามกัน
แข่งกัน 3โอเคมาไปแข่งกันเลยครับผม
รีบตลอด
1 2 3มาครับ มาแล้ว
โอ้ยต้องมีสมาธิว่ะ
ไปแล้ว1ครับ
หนึ่งครับ ชิวๆแล้วอ่ะเราชิวๆปล่อยเขาไปกันชิวๆชิวๆชิวๆ
ไอ้เชี่ย มีคนโกงวะเนี่ย
เอ้ยเหมือนเล่นกันสองคนเลย
เฮ้ยมาร์คมึงไม่ต้องรีบไอ้สัตว์
เอ้ยได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยได้แล้วหนึ่ง
ไอ้ซ่ากูก็ได้อีกหนึ่ง
เฮ้ยมาร์คอย่ารีบดิ
ได้อีกหนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ได้แล้วเว้ยตายได้แล้วเว้ย
เฮ้ยมาร์ค
เอ้ยได้ไหม
เย้
ก็มาที่หนึ่งมันที่สี่
ตอนนี้ก็ได้ผู้แพ้ไปแล้วนะครับ คนแรกของพวกเราก็คือเจ้าเก่าเวลาเดิมตัวเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เป็นคนที่เล่นเกมอะไรไม่เคยชนะนะ
ไม่เคยชนะเลยเกม เพื่อนมาร์คอุตส่าห์ปั่นให้ที่มึงไม่อยากกิน
กินทีเดียวให้หมดเลย
มัน ฝาดฝาดว่ะ
ก็มันก็ฝาดอยู่แล้ว
เฮ้ยใช้ลิ้นบ่อยไอ้สัตว์
หมดเลยเหรอ
ก็หมดไงก็เกมแก้วช็อตมาแล้วนะ โอ้มึงเรียก
แล้วมึงชิมทีละนิดทีละนิดไอ้สัตว์เปลืองฟุตเนี่ยไอ้สัตว์กินก่อนเดี๋ยวกูยื่นให้
ไม่กูต้องกินตามเลย
กูยื่นให้
โอ้ยเหี้ย
กูยื่นได้มึงไม่เชื่อใจกูเหรอเดี๋ยวกูก็เป็นคนโดนนะ
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
อย่าอ้วกอย่าอ้วกอ้วกกินใหม่เกินเกินเกินห้ามอ้วกอ้วกแล้วกินใหม่ช็อตกินกินเอาน้ำให้มันดิ กินกินกิน
ตอนนี้ก็เหลือผู้เข้าแข่งขัน 2 คนนะครับ ซึ่งหาที่ 2 กับที่ 3 นะครับ ซึ่งก็เป็นผมกับไอ้3
กูจะไม่แพ้มึงดูหน้า
คู่อริคู่อริ น้ำตาไหลเลย
ไอ้เหี้ยรสชาติแม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์ คือทำไมกูต้องมากินอะไรแบบนี้ด้วยวะ
ตอนนี้ก็เริ่มเกมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมึงกับกูไหนๆก็เราเป็นนาฬิกันนะใครแพ้เกมนี้สองช็อตไหม
ไม่อ่ะไอ้สัตว์ไม่อ่ะไม่อ่ะ
สองช็อต
ไม่รับคำท้าว่ะ
ไม่อ่ะไอ้สัตว์ตอนช็อตที่อะไรที่สี่อยากกินช็อตเดียว
หนึ่งสองสามไปเอาได้แล้วหนึ่ง
สัตว์นี่แม่งขี้โกงชิบหาย
ยากว่ะ กูต้องระแวงกระสุนปืนด้วยเนี่ย ไอ้ลิฟลิฟมันเล็งมึงลิฟลิฟ
ได้วะไอ้สัตว์
เอ้ยอย่ายิงก่อน
ไอ้เอ้ยมึงเล่นเกมก่อน
กูไม่มีสมาธิ <laughs> ใจกูตาตุ่มแล้วลิฟ
กูก็เหมือนกัน ไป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 สองช็อตใช่ไหมสามสองช็อตใช่ไหม
ไม่รับเมื่อกี้มึงไม่รับคำท้า
เมื่อกี้มึงบอกเองใช่ไหม
มึงไม่รับคำท้า มึงอ่ะยิงกูมันขี้โกงว่ะไอ้เหี้ย
สมหน้า
กูชิวๆอยู่แล้ว เอาน้ำมาดิ แด่เพื่อน
หมดนะ อ้วกกินใหม่นะ
โอ้ยชิบแม่ ดีนะกูยืน
ไอ้
ดีนะกูยืนห่างๆไอ้เหี้ยกูรู้เลย
มึงแดกใหม่อ่ะกูไม่ยอมกูแดก
ดูสภาพ กูเป็นคนไม่ได้โดนลงโทษไม่ใช่เหรอวะ
โอเคนะครับ ตอนนี้
ไม่
มันอ้วก
บางอย่างพูดเยอะนี่ที่เรารับคำท้าไปเมื่อกี้2ช็อตใช่ไหมนี่ช็อตที่2
ถ้าอ้วกอีกแล้วอ้วกอีกก็กินอีก
มาเดี๋ยวมึงหันกลับไปดูดิเพื่อนหนีหมดเลยฮะ หนีทำไมวะ
ไอ้เหี้ยทิ้งกู
โอ้โหไม่มีน้ำเลยใครใส่วะ
เมื่อกี้ว่าให้ใส่น้ำให้ใส่น้ำไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่หมด
ได้สองทีเลย น้ำมีนะน้ำมีนะ
ตบตูดตบตูดไม่ออกไม่ลงเลย
มันดูมัน
ถอยกัน
เฮ้ย
เกินไม่เกินไม่เกินรอบนี้เอาใหม่แล้วมึง
เคี้ยวเฉย
มึงกลืนก่อนเคี้ยวเลยไอ้สัส
กินแล้ว มันกินไม่ลงว่ามันไม่ละเอียด
ลุ้นชิบหาย
มาครับนี่ก็เข้าสู่เกมที่ 2 ของพวกเราแล้วนะครับ ชื่อเกมว่า
ทิชชู่สั่งตาย
ตายไปเลยสองช่องแรกจะเป็น0คะแนนนะครับ แล้วก็ช่องนี้ช่องที่ 3 1 คะแนน ช่องที่ 4 2 คะแนน แล้วก็ช่องที่ 5 3 คะแนน ช่องสุดท้ายนะครับ รางวัลพิเศษเงินสด 1,000 บาท พร้อมกับ 5 คะแนน ใช่ไหมวะเฮ้ย
เป็นช่องโบนัสอ่ะ
2 3 4 4 คะแนน ช่องที่ 5 4 คะแนนนะ เป็นช่องโบนัสพิเศษ ถ้าสมมุติว่าเอากลับเข้ามาได้ก็ชนะไปเลย ใครจะเล่นเป็นคนแรก
ไป
เอาเริ่มใหม่
อ้าวได้ออก
โบนัสออกมา
ออกเริ่มก่อน
ออกเริ่มก่อน
น้อย
ออก
น้อยออกน้อยออกน้อยออกสองยิงจบ
อะไรกูออกไง
มันออกมึงสองคน
กูออกดำใช่เหรอ
มึงออกขาวไอ้น่ะออกขาว
มึงเอาอะไรเนี่ย1 2 3 1 2 3
ใจตรงกันก่อน
2 3 3
ก่อนอื่นสำหรับเกมเมื่อกี้คนที่ได้แต้มเยอะที่สุดก็คือมาร์กนะครับได้3คะแนนตอนนี้มาร์กมีอยู่แล้ว3คะแนน
เทพแห่งเกมไข่ต้มก็ชนะ
ปีสองกูก็โดนกับมึงไม่ใช่เหรอ
ส่วนผมได้2คะแนน3ได้1ได้1คะแนนส่วน
ไม่มีคะแนน
ไม่มีคะแนนก็คือเพื่อนเรา
ไม่ต่อให้ก่อน
ต่อให้
จะรอดู
โอเคมาเริ่มกันเลย มาครับผมเริ่มแล้วสำหรับตาแรกนะครับผมโอ้โหไปแล้วนะ
เฮ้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 
เสียงดังว่ะ
ใจเย็นๆรีบ
โอ้ยเฮียตรงเส้นเฮียนี้ยากชิบหาย
กินข้าวยังไหมครับ
ไอ้สาวไอ้สัตว์ไอ้เวน
โอ้ แดกพริก 2 เม็ด
ไอ้สัตว์เหี้ย ไม่ได้คะแนนด้วยกู
พอแล้วอย่าโดนตัวเองเดี๋ยว
โหยไอ้เหี้ยพริกสำหรับกูอะชิวๆไอ้ห่า
เออ
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยเฮียมันคือช็อกโกแลตเว้ยที่เป็นพริก
พริกแบบนี้ไม่เผ็ดถ้าพริกแบบนี้
ดูหน้าเลย อันนี้คืออะไรเปรี้ยว
อร่อยไหม
ใช่ไหมช่วงนี้เขาไม่ได้แบบนี้มึงใช่ไหม โอ้แล้วมึงวางไว้ตรงนี้มันก็เปียกดิ
เฮ้ยพวกมึงมาอยู่ใกล้เกิน
มึงเริ่มสักทีเลย
ซ้าย
มันทำอะไรอย่างนี้มันนิ่งอยู่นะเว้ยนอกใจแฟนมันก็นิ่ง
เฮ้ยมึงโกงไว้เนี่ย
โกงอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยไม่ได้มาเลย
ก็กูก็เป็นอย่างนั้นไอ้เหี้ย
เอ้ยมาแล้วเริ่ม
ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งว่ามึงแอบเอากาวไว้ข้างล่างแล้ว
มันนิ่งจริงว่ะ มันนิ่งว่ะ
โอ้ยเหี้ยตรงนี้ยากละ
ตรงเนี้ยยาก
หลบซ้ายหน่อยดิโอ้ไม่ได้ เฮ้ยมึงโกงว่ะ
โกงเหี้ยอะไรกูก็เป็นอย่างนี้ กูก็เป็นอย่างนี้
มึงเป็นคนแต่อยู่คนเดียว
ไปดูก่อน
ไอ้เหี้ยมึง
อย่าลีลาอย่าลีลาเล่นเล่นเนี่ยแต่
มันปิดมือซ้ายขวาดิ
เจอกูไปทางซ้าย
ไม่ได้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 มึงภาพไม่สวยไปเล่นทางโน้นไป
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยมันเป็นเชิง เห็นปะ
ที่จริงมันต้องไว้นิ่งอยู่นะขนาดชั่ว
เอามึงมาเปลี่ยนกติกาไม่ได้ไอ้เหี้ยก็มึงบอกว่าหลบซ้ายหลบขวาได้ตั้งแต่แรก
มึงรอดพริกก็เจอเค้กอ่ะ
โอ้โหไอ้ยี่นี่ไม่ขยับเลยวะ ไอ้เหี้ยมาเลย
ปึ๊บ
มึงใช้การม้วนเว้ยไม่ใช่การดึงม่อนมึงดึงมึงไม่ได้ม้วนเมื่อกี้
เอ้า
ก็ดึงแล้วม้วนไม่เหรอ
เออ
ไม่ใช่
มันเป็นทฤษฎีไอ้เหี้ย
มึงอย่าไปเถียงวิศวกรดิ
เฮ้ยเหี้ยจะขาดว่ะ
ดึงอย่างนี้
ขาดแล้ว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 ดูดูดูขาดแล้วขาดแล้ว
ขาดที่เค้กสมไอ้สัส
เอาไปต่อไปต่อไปต่อ
อ้าวไม่มาแล้วด้วย
ขาดที่เค้กนะ
โดนโดนแล้ว
เฮ้ยมึงโกงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โกงอะไรของมึงวะ
ก็คือน้ำมันยังไม่หยดเลย
ไม่หยุด
แล้วกระดาษที่
มันขาดกระดาษมันขาด
อย่างนี้มันก็ได้1 คะแนนด้วย
ได้หนึ่งแต่ว่าโดนเค้ก
หนึ่งลงโทษของเราคนที่เรื่องมากที่สุด
เฮ้ยมึงห้ามทำแรงกูเจ็บหน้า
เออไม่ทำแรงไม่ทำแรงเออ กูเคยทำเพื่อนมึงเนี่ยมือมึงล็อกมือมันหน่อยดิ
ไม่เอาไม่ล็อกคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพลาดมาโดนกูอ่ะ
เฮ้ยมึงบอก
มึงลีลาเกมอ่ะม่อน ไม่
มึงเบาๆดิเฮีย
ไม่เอาไม่เอา โอ้เอามือออกไปเออหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ
ม่อนดีนะ
เฮ้ยมึงอย่าทำแล้ว
กูไม่ไหว
เออไม่ไหวแล้ว
กูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยผม
เร็ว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 
เฮ้ยผม
เร็วหนึ่งเร็วหนึ่ง
โอ้โหแล้วกูต้องนั่งอย่างเงี้ย
มึงเอาก้อนใหญ่ออกก็ได้
ไอ้เหี้ยจับ
กูจะขอตังค์แล้วกัน <coughs> หนึ่งสองสาม ตึ๊ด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 เฮ้ยแต่มันก็ลื่นอยู่นะ
ตอนนั้นแหละ
ติดละ
เพราะว่า EP นี้น่าจะไม่ค่อยมีใครเลือกเท่าไหร่
โอ้ยไม่ไปว่ะ
แล้วตรงนั้นระยะ
เอ้ยน้ำหยดน้ำหยดปุ๊บปุ๊บ
จะขาดด้วย
จะขาดแล้วเหรอ
เออจะขาดแล้วหายไปสักส่วนหนึ่ง
โอ้ย ลมแรงจัง ขอหนึ่ง
เนี่ยไม่พลิกก็เค้ก
ขอหนึ่งคะแนนแล้วกัน
เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่พลิก
แม่งไม่ได้คะแนนด้วยสัตว์เอ้ย ไม่ได้คะแนน
ทำไมตากูไวจังวะ
record นะ กินแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมมึงเลือกกันเล็กอ่ะ
เออ โอ้โห
ถ้ามึงอย่างนี้ก็ได้ ไอ้เล็กยังเลือกเองเลยสัตว์
กินชิ้นเบลเลอร์ไอ้สัตว์แล้วชิ้นใหญ่ไหมของกูเออ
อันใหญ่นะ
โอ้ยเสียงผักสดนะเนี่ย
เขามาโอ้เปรี้ยวเค็มวะ จะอ้วกเหรอ
อย่าพุ่งก็พอ เหี้ยอะไร
เหี้ยอย่าพุ่งแรงนะสัตว์แซว
เพราะมัน
ตอนนี้มีปัญหาการกินนะ
หมดยัง
หมดเหรอ
หมดแล้วอะไรกูยังเห็นเคี้ยวอยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
โอ้โห ยังไม่แน่ขอให้มัน โอ้โห มีแล้ว ตรงกลางพอดีเลย ยากว่ะ มึงเข้าไปด้วยสัก จริงๆไงเราไม่ต้องเราเป็นมิตรต่อกันก็ได้เพื่อน เฮียโคตรเป็นแม่งโคตรแค้นเลย อ่ะ ไม่ได้คืนอ่ะคืนไม่ลง
กูอยากกูอาจจะเคี้ยวนานเกินไป
เกมที่ 2 ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้ามาสรุปกันคนที่ได้คะแนนคนเดียวเลยคือตะแดน สกปรกสุด เกมสุดท้ายมีชื่อว่า
โบลิ่งสเก็ต
โบลิ่งสเก็ตนะครับ คือกติกาง่ายๆเลย เราจะนอนอยู่บนโบลิ่ง
สเก็ตบอร์ด
เราจะนอนอยู่บนสเก็ตบอร์ดนะแล้วก็
อันนี้ อันนั้นถือไว้ทำเท่
แต่เราใช้อันนี้ เราจะนอนอยู่บนสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วจะมีกรรมการกลางเป็นคนเข็นเราให้มาชนกับนี่
โบลิ่งเหรอ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำสามบ้าน
แต่ละขวดน้ำของเรานะจะมีทั้งหมด 1 คะแนน ล้มกี่ขวดได้คะแนนตามจำนวนที่ล้มไปเลย
มีทั้งหมดกี่ขวดวะ
มีทั้งหมด 15 ขวด คะแนนเต็มคือ 15 คะแนน ไม่แน่นะไอ้3ล้ม 15 ขวดนี่อาจจะแบบพลิกขึ้นมาชนะ มึงอาจจะแบบหลุดกรอบไปอะไรก็
เดี๋ยวทำไมเราไม่ได้เกมนี้เกมเดียวเลยวะ
ทำไมอ่ะ
รถไง
เพื่ออรรถรสอ่ะเพื่ออรรถรสให้น้องๆอ่ะครับ
นี่เล่นเกมนี้เกมเดียวมึงก็คงไม่ได้กินพริกหรอก
ก็ไม่กินอะดีแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรามาหาคนที่ได้เล่นคนแรกเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยเอาคะแนนน้อยสุดดีไหม
คะแนนน้อยสุดเหรอ
โอ้ไม่เอา
เอ้ย
ก่อนโอนน้อยออกเหมือนเดิม
เอาน้อยออก
เราประเทศที่มีประชาธิปไตย
มันชอบไงขวดตำรวจ
มันนี่เป็นอะไรกับพวกอย่างนี้นะ
มาเอาได้ออกไปออกมา
โอ้น้อยออก โอ้โหคนแรกอีกแล้วครับน้อง
โอ้น้อยออก คนสองหนึ่งสองสามคนสุดท้าย
ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มเกมกันเลยไป
ไป
หนึ่ง
สอง
สามไป
ไอ้เหี้ย13จุดโด
ตอนนี้ 13 คะแนนรวมกับของเก่า 2 คะแนนนะเป็น 15 คะแนน
อุลตร้าแมนบินไง
3 2 1ไป
ไม่ตรงแล้วทันไม่ตรง เอาใหม่เช็ค
3 2 1ไป
ไปเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางให้หมด
โอ้โกงว่ะเฮีย
รวมกันเป็น 14
ได้น้อย
ลงไปทั้งหมด 13 คะแนนรวมกับของเก่าเป็น 14 นะ
ไอ้เหี้ยกูเสียวแทนแล้วเนี่ย
3
มึงจะถอยไปไหนเนี่ย
2 1ไป
โอ้ย
3 2 1 ไป
โอ้โหมึงไม่ต้องมาทางนี้ เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
5 ขวดเหลือ 10กูไม่โดนบีบีกันแล้ว
เป็น9นะฮะลงไป5ขวดรวมกับคะแนนเก่าที่มีอยู่3เป็น8หรือเปล่า คะแนนเก่ามีอยู่3
เอ้ย
เป็น8คะแนนนะครับผม รู้สึกไงครับ
กูบอกแล้วแววกูแม่งมาตาขวากูก็ตก
โอ้ยแรงไปเฮียแรงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ว่าลงไปทั้งหมด
ไอ้เหี้ยมันล้างยาก มีเสื้อตัวเดียวด้วย
เอาเสื้อก่อนก็ได้กูมีเสื้ออยู่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ม่อนลงไปทั้งหมด11ขวดนะครับรวมกับอันเก่าเป็น13นะทั้งหมด
ทำไมหลังค่อมวะ
ไปล้างไปเดี๋ยวมาปิดรายการไปเจอกันช่วงท้ายของรายการเลยแล้วกันไป
มันใหม่
อ่ะจริงๆวันนี้เราสอง
เตรียมพร้อม
ไม่จบนะเล่นมุกไม่จบ
กลัว
กลัวเหรอ
ปิดไว้ก่อนแล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรก็บอกเขาไป
อ่ะจริงๆเราสองคนวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์
ที่เราคุยกันไว้
บทลงโทษจริงๆอ่ะจะมีคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดเป็นคนโดนลงโทษแต่จริงๆอ่ะเราสองคนคิดว่ามันน้อยไปอ่ะเพื่อนเหงาอ่ะก็เลยอยากให้คนที่ได้คะแนนรองลงมาโดนลงโทษอีกคนหนึ่ง
ก็ดีนะ
ไม่เกี่ยว
มาคุยกันแล้ว
เขาคุยกันหมดแล้วทั้งทีมงานรู้หมด
ไม่ตกลงก็คือตกลงดีวะ
ก็ตกลงอ่ะตกลงไหมตกลงไหมตกลงกันหมด
ไม่ตกลง
ทีมงานเขารับรู้หมด
อันนี้ไม่ใช่กติกาที่คิด
คนดูตกลงปะ
ตกลง
คนดู
ไม่ แม็กอยู่
มึงดูโลกนะมึงดูโลกมากเลยการโดนน้ำโทษเนี่ยโลก
เอ้าก็กูรอดจะโดนได้ไง
จริงๆก็เตรียมแผนแกล้งมึงหมดไว้หมดแล้วแต่แม่งไม่สำเร็จว่ะ
กูเก่งไง
เฮ้ย
นี่ขนาดเก่งนะมายองเนสก็โดน
เราไปเข้าสู่บททำโทษของเราเลยแล้วกันนะครับไป หนึ่ง สอง
โอ้ยเจ็บเลย
โดนมือแม่
มึงบอกเกรงตัวไม่ใช่เหรอ
มันลงไปเองอ่ะไอ้สัส
เดี๋ยวละเม็ด
เอาอย่าเล็งต่ำกว่าสะดือก็พอ
เอาห่ำวะ
อุ้ยมืออีกแล้วเหรอ
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนก็อด
โดนก็อด
โอ้โห
แต้มบุญเลยเนี่ย
เหลืออีกตั้ง2 เมตร เฮ้ยไอ้เหี้ย หัวแตกเลยนะไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มายืนข้างกูจะได้ไม่โดนนะ
เหลือกี่นัดเหลือนัดเดียวใช่ไหม
สูง
หมดยัง
หมดยังวะ
เฮ้ยเยอะ
โอ้โหเยี่ยมเกิน มาเป็นไร
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วฮะเป็นไงความรู้สึก
เริ่มหายเจ็บแล้วแต่แสบแทน
รู้สึกอุ่น
ไหนดูแผลตรงไหนบ้างโอ้โหเชี่ยตรงนี้ไอ้นี่ของไอ้
นี่แผลเป็นกู
อ๋อเหรอ
ไม่
มันแดงวะ
อันนี้แผลโดนลวกเฉย
อ๋อแล้วไหนแผลกูอยู่ไหน
แผลมึงอยู่นี่แต่มันแต่นี่เฉยๆมันไม่มีอะไรบวมแต่ตรงนี้จะไอ้นี่หน่อยอันนี้มันจะบวมๆเลย แต่จากแสบๆไอ้จากเจ็บๆกลายเป็นแสบแล้ว
ก็ EP นี้ก็เละบอกเลยว่า
ก็เละตุ้มเป๊ะอาจจะนิ่งๆกันนิดนึงแต่ก็หลังๆก็ได้เสียงเฮฮากันบ้างไม่มากก็น้อย
มีความระแวงนะฮะตอนนี้ไม่รู้ใครระแวงใครแล้วแหละไอ้แบบยังไงก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนสุดท้ายนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้าใครจะเป็นคนโดนแกล้งและใครจะเป็นคนโดนลงโทษนะครับติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบาย
เฮียกูเสียว มึงให้กูเป็นโรคกำบังเหรอ
เป็นโรคกำบังกูหันเลย
มึงคิดว่ามึงเป็นกัปตันอเมริกาไง
ไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ